สวัสดีนะคะวันนี้ก็พี่ก็จะมาแบ่งปันนะคะเทคนิคและวิธีการนะคะมากมายในการทำงานนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ทำงานแล้ว ไม่เข้าใจนะคะเขาเรียกว่าไม่เข้าใจในธุรกิจนั่นเองนะคะเพราะว่าพอเราไม่เข้าใจนะคะในงานของเราที่เราทำอยู่นะคะเราก็จะรู้สึกว่า ทำไปก็ไม่ได้ก็ไม่ดีก็ไม่เห็นว่ามันจะได้อะไรนะคะเพราะว่าเราไม่เข้าใจระบบนั่นเองนะคะเราไม่เข้าใจว่ามันไม่ได้นะคะมันไม่ได้เพราะเราไม่รู้นะพอเราไม่รู้นะคะเราไม่ทำความเข้าใจกับมันเราก็จะรู้สึกว่ามันสับสนนะคะสับสนว่าเฮ้ยระบบของ King Herb เป็นยังไงนะคะก็คือระบบของเรานะคะในการเข้ามานะคะในการเข้ามาทำธุรกิจนั่นเองนะคะอยากให้ทุกคนนะคะเข้าใจว่าวันนี้นะคะธุรกิจของเรานะคะเป็นงานขายนะคะเป็นงานขายเป็นอาชีพที่เราจะต้องขายของนั่นแหละค่ะนะคะเราขายได้หลายอย่างนะคะวันนี้เราขายได้หลายอย่างไม่ว่าคุณจะขายตัวเองนะคะขายผลิตภัณฑ์ขายสินค้าขายไอเดียนะคะขายแผนการตลาดนะคะวันนี้เราคือนักขายค่ะนักขายที่มืออาชีพจริงๆนั่นก็คือการขายตัวเองให้ได้ค่ะนะคะถ้าวันนี้เราขายตัวเองได้ถ้าเราขายผลิตภัณฑ์ได้นะคะ เราก็จะมียอดขายนั่นแหละค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะเราขายของอย่างเดียวนะคะถ้าเราขายของอย่างเดียวเราก็จะเป็นแค่เซลแมนนะคะเซลแมนไม่ใช่นักธุรกิจนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้เราต้องการที่จะเป็นนักธุรกิจและสร้างองค์กรสร้างทีมงานให้เติบโตนะคะทำให้เราไปต่อได้ในเรื่องของคำว่าธุรกิจนะคะในการทำเครือข่ายนะคะคำว่าเครือข่ายคือไม่มีคำว่าตายนั่นแหละค่ะไม่มีวันตายนะคะในระบบของคำว่าธุรกิจนะคะเพราะวันนี้ธุรกิจมั่นคงมั่นคงและ เชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นและศรัทธานะคะให้มากพอนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาให้มากพอค่ะแล้วเราจะเดินต่อได้โดยที่เราไม่มีความกังวลหรือสงสัยใดๆเลยนะคะวันนี้เริ่มจากที่ตัวของเราเองนะคะเริ่มจากที่ตัวของเราเองนะคะก้าวเข้ามาแล้ววันนี้เรายังไม่เข้าใจสิ่งไหนเรายังไม่รู้เรื่องอะไรนะคะวันนี้อยากให้ทุกคนนะคะเข้ามานะคะเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะเพื่อที่จะไปต่อได้เพื่อที่จะเติบโตนะคะเพราะว่าการพัฒนาคือการเติบโตนั่นเองนะคะแต่ถ้าเราไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งความคิดของตัวเองนะคะคิดเดิมๆทำเดิมๆสิ่งเดิมๆนะคะผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยนค่ะนะคะวันนี้อยากให้ทุกคนก้าวเข้ามานะคะร่วมธุรกิจและจับมือกันไปด้วยกันเข้ามาในกลุ่มในทีมของเรานะคะวันนี้อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆทีมงานทุกท่านเลยนะคะผู้นำทุกท่านเลยนะคะเข้ามาในกลุ่มนะคะเข้ามาในกลุ่มว่าเฮ้ยเจอวิกฤตของโควิดเราจะทำยังไงเจอช่วงของการทำงานที่แบบเฮ้ยโคตรแย่เลยนะคะบางคนก็ตกงานใช่ไหมบางคนก็รู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะคะไปต่อไม่ได้รู้สึกจิตตกจริงๆนะคะวันนี้ก็พี่ก็อยากจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ ในช่วงของโควิดที่ มันเข้ามานะคะโควิดเข้ามามันสอนอะไรเราบ้างนะคะมันสอนอะไรเราบ้างนั่นก็คือการงานนะคะการงานนั่นก็คือแบบเฮ้ยวันนี้เราอยู่กับงานนะคะในอาชีพที่เรารักนะคะในอาชีพที่เรารักนะคะแล้วเราทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนั่นแหละค่ะนะคะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วนะคะวันนี้เราแค่มา พัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองให้ตัวเองเก่งขึ้นนะคะเก่งขึ้นเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนั่นเองนะคะวันนี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้นะฉันไม่เก่งนะคะฉันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นอายุเยอะแล้วแก่แล้วจะไปทำได้ยังไงนะคะ บางคนอาจจะบ่นนะคะอาจจะบ่นแล้วก็อาจจะตำหนิติเตือนตัวเองนะคะมากมายนะทำให้ตัวเองขี้เกียจไม่อยากจะทำนะคะเพราะว่าการที่เราจะไม่ให้กำลังใจตัวเองนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเราต้องให้กำลังใจตัวเองให้พลังตัวเองนะคะอย่าให้ตัวเองจิตตกนะคะหรือรู้สึกที่แบบท้อแท้นะคะอ่อนไหวนะคะบางครั้งเราเจอเหตุการณ์แย่ๆเข้ามานะคะเจอเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกไม่ดีรู้สึกจิตตกไม่มีพลังนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะมันผ่านมามันก็ไปได้ค่ะนะคะวันนี้เราก็เลยเฮ้ยต้องมีสตินะคะต้องมีสติตลอดเวลานะคะวันนี้เรามีเวลานะคะมีเวลาเราต้องรักษาเวลานะคะแล้วก็ต้องใช้มันให้มีคุณค่ามีประโยชน์นั่นเองนะคะบางคนอยู่ไปวันๆอยู่ไปเรื่อยๆนะคะไม่มีรายได้นะคะไม่มีคุณค่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้สร้างคุณค่าบนโลกใบนี้เลยนะคะวันนี้เราต้องเอาตัวเองนะคะเอาตัวเองให้มาสร้างนะคะสิ่งต่างๆนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำและอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆนะคะวันนี้ขอให้เราตัดสินใจสำเร็จจริงๆค่ะวันนี้ถ้าเราคิดกลัวนะคะกลัวแล้วก็ไม่เชื่อมั่นและไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเราก็จะไปทำสิ่งไหนไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะทำเรื่องธุรกิจนะคะไม่ว่าจะอยู่ในปัญหาชีวิตครอบครัวของเราก็ตามนะคะบางคนอาจจะเจอเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ ภาระหนี้สินเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะทำให้เรารู้สึกว่าท้อแท้นะคะท้อแท้พี่บอกไว้เลยค่ะวันนี้นะคะอย่าไปท้อแท้นะคะอย่าไปกลัวนะคะอะไรก็ตามที่มันยังไม่เกิดขึ้นอะไรก็ช่างที่เรามันยังไม่ได้ทำให้เราแบบ เจอขนาดแบบจะตายอยู่แล้วอะจริงไหมวันนี้ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าร่างกายนะคะร่างกายของเรายังแข็งแรงนะคะจิตใจของเราเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดค่ะจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะวันนี้ขอให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะเข้มแข็งนะคะ ฝึกนะคะฝึกที่จะอดทนนะคะกับทุกอย่างนะคะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ช่างไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตามนะคะขอให้เรานะคะอย่าไปกลัวมันค่ะนะคะอย่าไปกลัวตามนะคะเพราะว่าถ้าใจเรากลัวเราจะไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยนะคะวันนี้ขอให้เรามีความอดทนและมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตัวเองนะคะในเรื่องของความรู้สึกค่ะในเรื่องของความรู้สึกค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดีรู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วเราไม่กลัวค่ะโควิดเหรอคะโควิดเหรอคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละเนาะ เราไม่ได้ไปท้าทายกับมันนะแต่วันนี้เรากำลังท้าทายกับใจของตัวเองว่าเฮ้ยฉันไปต่อได้ฉันทำงานได้ดีกว่านี้อีกทำได้ดีมากกว่านี้อีกกว่านี้อีกนะคะมันรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าใจมันมากขึ้นนะเราตื่นรู้มากขึ้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจแล้วไปต่อได้นะคะวันนี้พี่ก็ฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ